สวัสดีครับ แฟนเชลซีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เรื่องเล่าสิงห์บลูในช่วงเล่าก่อนลง เราจะมาพูดถึงความพร้อมของทีมเชลซีก่อนเกมพรีเมียร์ลีกที่จะเปิดบ้านต้อนรับฟูแล่ม ซึ่งเอนโซ มาเรสกากุนซือของเราได้ออกมาอัปเดตสถานการณ์นักเตะในการแถลงข่าวที่คอปแฮมเมื่อไม่นานมานี้ ข่าวใหญ่ที่สุดคงหนีไม่พ้นการที่โคพาเมอร์จะพลาดลงสนามอีกครั้ง หลังได้รับบาดเจ็บตั้งแต่เกมที่ชนะเวสต์แฮม 5-1 พาเมอร์ตอนแรกมีชื่อเป็นตัวจริง แต่ดันมาเจ็บระหว่างการวอร์มอัพจนต้องถอนตัว และล่าสุดมาเรสกายืนยันว่าเขายังไม่พร้อม รวมถึงไม่มีชื่อในทีมชาติอังกฤษ
นอกจากนี้โรมิโอ ลาเวีย และเบอนัวบาเดียชิลก็ยังคงไม่พร้อมเช่นกัน ทำให้แนวทางการจัดทัพของมาเรสกาต้องหาทางเลือกใหม่ โดยเขายอมรับว่าทีมแข็งแกร่งขึ้นเสมอเมื่อมีโคพาลเมอร์อยู่ในสนาม แต่เมื่อไม่มีก็ต้องหาทางออกที่แตกต่าง เหมือนที่เกมก่อนใช้เอสเตวาลวิลเลียน ลงเล่นร่วมกับเจาเปโดรและเลียมดีแลบซึ่งก็ทำผลงานได้ดี มาเรสกายังพูดถึงการฟื้นตัวของลาเวียและบาเดชิล โดยยกตัวอย่างเกี่ยวกับการจัดการเวสลีย์โฟฟาน่าที่ค่อยๆ กลับมาสู่ทีมอย่างระมัดระวัง เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงในระยะยาว เขาเน้นว่ากรณีของลาเวียยิ่งต้องระวังมาก เพราะ 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาแทบไม่ได้ลงเล่นต่อเนื่องเลย เป้าหมายในปีนี้คือให้เขากลับมามีส่วนร่วมมากขึ้น และไม่เจ็บซ้ำอีก สิ่งที่น่าสนใจคือมาเรสกาได้มีการพูดคุยกับโทมัสทูเคิลกุนซือทีมชาติอังกฤษ เกี่ยวกับอาการของพาลเมอร์แล้ว แต่สุดท้ายก็เป็นการตัดสินใจของกุนซือทีมชาติที่ไม่เรียกติดทีมชาติ เพื่อความปลอดภัยของนักเตะ ซึ่งก็สะท้อนว่าอาการบาดเจ็บนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก
ต่อไปเรามาวิเคราะห์ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกสิงห์บลูเชลซีเปิดบ้านรับการมาเยือนของเจ้าสัวน้อยฟูแล่มกันบ้างนะครับ ถ้าย้อนไปดูสถิติการพบกันต้องบอกเลยว่าเชลซีทำได้ดีกว่ามาก แพ้ให้ฟูแล่มเพียง 3 นัด จากการเจอกัน 36 เกมลีก หรือคิดเป็นแค่ 8.3%เท่านั้น ซึ่งถือเป็นอัตราที่ต่ำที่สุดของเชลซี ในการเจอกับทีมใดทีมหนึ่ง ที่เจอกันอย่างน้อย 20 ครั้งขึ้นไปครับ มาดูความพร้อมของทีมเชลซีกันก่อน เอนโซ มาเรสกายังไม่สามารถใช้งานโคพาลเมอร์ที่เจ็บขาหนีบ ส่วนแข้งที่ยังคงชวดแน่นอนก็มีโควิล บาเดียชิล ลาเวีย และมูดริก ยังติดโทษแบนจากกรณีตรวจโดปไม่ผ่าน แต่ก็ยังมีข่าวดีครับ เพราะตัวหลักที่เหลือยังอยู่กันครบ นำโดยเอนโซ เฟอร์นันเดส มอยเซส ไกเซโด รวมถึง 3 ประสานแนวรุกอย่างเอสเตวาล เจาเปโดร และเปโดเนโต โดยมีเลียมดีแลบยืนค้ำแดนหน้า
ส่วนทางฝั่งฟูแล่มลูกทีมของมาโกซิลวา เพิ่งเรียกความมั่นใจด้วยการชนะบริสตอลซิตี้ในศึกคาราบาวคัพ แต่ก็ยังมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเหมือนกัน โดยต้องเช็คฟิตฮาร์รี่วิลสันที่เจ็บเล็กน้อยจากเกมกลางสัปดาห์ ขณะที่ในแดนหน้ามีลุ้นว่าราอูฮิมิเนสจะได้ออกสตาร์ตตัวจริงหรือไม่ หลังเพิ่งยิงประตูสำคัญช่วยทีมเข้ารอบมาได้ ฟูแล่มมีสถิติที่น่าสนใจเหมือนกันครับ เพราะฤดูกาลที่แล้ว พวกเขาบุกมาชนะเชลซีได้ถึงถิ่น 2-1 ถือเป็นการหยุดสถิติไม่ชนะที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ยาวนานกว่า 21 ปี แต่ถ้าย้อนไปดูให้ลึกพวกเขายังไม่เคยชนะที่นี่ 2 ครั้งติดต่อกันเลย
ฟอร์มล่าสุดของทั้งสองทีม เชลซีเพิ่งบุกถล่มเวสต์แฮมถึง 5-1 ถือว่าเป็นการคืนฟอร์มอย่างเต็มตัว ก่อนหน้านั้นก็มีเสมอกับคริสตัลพาเลซ0-0 และชนะทั้ง AC มิลาน เลเวอร์คูเซน และเปแอสเช เรียกได้ว่าเครื่องเริ่มติดแล้วจริงๆ ทางด้านฟูแล่มเองก็ไม่แพ้ใครมา 5 นัดติดเช่นกัน มีทั้งการเสมอแมนยูไนเต็ดและบุกไปแบ่งแต้มกับไบรตัน แต่ถ้ามองเรื่องคุณภาพและศักยภาพทีมแล้ว เชลซียังดูเหนือกว่าในหลายจุด ส่วน 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในคืนนี้ ตามแผน 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชส แผงเกมรับนำโดยรีสเจม โทซินอาดาราบิโอโย เทรโวชาโลบา มากูกูเรยา คู่กลางตัวหลักยังคงเป็นเอนโซเฟอร์นันเดส กับโมยเสสไกเซโด ในแนวรุกน่าจะปรับเหมือนเกมที่แล้ว โดยให้เปโดเนโตไปเล่นทางซ้าย เอสเตวาลเล่นปีกขวา เจ้าเปโดรุกตรงกลาง เหลี่ยมดีแลบยืนค้ำในแดนหน้า
มุมมองของผมมองว่าเกมนี้เชลซีได้เปรียบชัดเจน ทั้งสถิติ Head to Head และสภาพจิตใจที่กำลังมั่นใจสุดๆ หลังชนะขาดในเกมล่าสุด แม้ฟูแล่มจะเป็นทีมที่เล่นเหนียวแน่น และมีทีเด็ดในเกมสวนกลับ แต่การมาเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์ไม่ใช่งานง่ายแน่นอน ผู้เล่นเกมรุกเริ่มเข้าขากันมากขึ้น การจ่ายบอลจากแนวลึกก็มีมากขึ้น บวกกับฟูแล่มเองเพิ่งลงสนามมาเมื่อกลางสัปดาห์ อาจมีความเหนื่อยล้าอยู่บ้าง เชลซีจึงน่าจะสร้างโอกาสทำประตูได้มากกว่า ดังนั้นมองแล้วเกมนี้สิงห์บลูส์มีโอกาสเก็บ 3 แต้มได้สูง และมีสิทธิ์ยิงขาด ผลที่คาดเชลซีชนะฟูแล่ม 2-0 ครับ
และแฟนบอลเชลซีอย่างคุณผู้ฟังล่ะครับ มีความเห็นอย่างไรกันบ้าง คาดว่าเกมนี้จะออกมาในรูปแบบไหน คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ